สวัสดีพสกนิกร วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กูว่าง ระหว่างนั่งซักผ้าซักผ่อน ก็จะมาเล่าเรื่องนางพลอยอัยยาดา เมียสุดขี้เหร่ของบักกันพิธีกรเวิร์กพอยต์ หลังจากผัวเดินคอตกเข้าห้องขัง นางก็ปิดตัวไม่โพสต์ไอจีให้ตำรวจรู้พิกัด นักข่าวก็ไม่รู้จะเล่นเรื่องอะไรดี ก็ไปขุดภาพที่นางโพสต์ไว้ครั้งสุดท้ายมาเล่น ว่านางขึ้นรับรางวัลนักธุรกิจดีแต่เปลือก ซึ่งเป็นข่าวที่ประชาชนที่เล่นไอจีแห่เข้าไปดูกันตั้งแต่วันแรกแรกที่มีคดีความ เรียกว่าเป็นการทำข่าวที่ห่วยแตกที่สุด คลิปนี้กูก็จะมาเล่าข่าวแบบห่วยแตกเหมือนกัน นั่นก็คือการทำศัลยกรรมแก้กรรม พอทำศัลยกรรมเสร็จ ผัวติดคุกเลย เรียกว่าแก้กรรมได้จริงๆ โดยนางบินไปทำที่เกาหลีใต้ มีบริษัทพาไปทำ คล้ายๆกับธุรกิจของแก้มบุ๋มเมียโบ๊ทกัสมะ อย่าไปคิดว่าแก้มบุ๋มเมียพี่พีทนะจ๊ะ คนละคนกัน แก้มบุ๋มเมียโบ๊ทคือคนที่หลอกจ๊ะอาสยาม พวกนี้จะเป็นตัวกลาง เอาคนไทยไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีใต้ คล้ายๆที่พี่ม้าออนภาเคยทำนั่นล่ะ แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กับโรงพยาบาล บริษัทก็หาแขกไปหมอที่โน่นก็ผ่าตัด นางพลอยนั้นก็ร่วมมือกับเพื่อนสนิท ที่ชื่อว่านางนุกนิก แก๊งหยาดทิพย์ราชปาน ทำธุรกิจส่งคนไทยไปทำหน้าทำจมูก เรามาดูคลิปของแก๊งนี้กัน
โรงพยาบาลบราวน์นะสามารถทำโครงหน้า สาม จุดนะคะในเวลาแค่ สอง ชั่วโมง
คุณหมอเป็นเจ้าของสิทธิบัตรนะคะ เป็นผู้คิดค้นการทำโครงหน้าแบบวีคว่ำนะคะ การทำโครงหน้าแบบวีคว่ำนะคะ คือทำให้เลือดออกน้อย
อื
ทำให้บวมน้อยแล้วก็
ม เอ้ ย
ทำให้เส้นประสาทเนี่ยค่ะเสียหายน้อยมากฉะนั้น
อุ๊ยดีมาก
ไม่ต้องกลัวเรื่องอาการชาอะไรพวกนี้นะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องฮารุนะคะ จะพาเราไปชมแต่ละแผนกของโรงพยาบาลกันนะคะ วันนี้เริ่มที่
นี่เลยเขาบอกว่าเป็นจุดที่แบบว่าเรามาถึงเราต้องตรวจสุขภาพ
แผนกอะไรคะ นี่ค่ะ
ตรวจร่างกายห้องเอ็กซเรย์ต่างๆอยู่ทางนี้เลยค่ะอ่าเอ็กซเรย์ปอด
มาดูหน่อย ครบครันนะคะ
ห้องเยอะมาก Admission Center จะเป็นที่พักฟื้นของคนไข้ค่ะ ข้างหน้านี้ก็คือจะเป็นจอที่บอกว่าชื่ออะไร เพื่อแบบว่าหมออะไรดูแลอยู่ คือแบบไฮเทคมากทุกคน ล้ำสุดๆไปเลยอะเฮ้ย
สวยงามมากวิว
ได้เห็นวิวกังนัม เห็นพระอาทิตย์ตกดิน มีห้องน้ำในตัวด้วย
มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เป็นส่วนตัวมากๆนะคะ
นี่คือห้องสระผมว่าสามารถนอนสระผมดูวิวตรงนี้ได้เลย
โรงพยาบาลนะคะ
หรูหรามากสวยงามมากค่ะทุกคน
ฮารูฮารา มากๆนะคะบอกเลยว่ามาที่นี่ก็ได้ครบจดหัวจดเท้าค่ะ เพราะโรงพยาบาลมีกี่ชั้นพี่พลอย
สิบสามชั้นค่ะทุกคน ตึก
ก็วันนี้เราสองคนพาโมเดลมาทำ
ใช
เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นใครรอติดตามชมกันนะคะ
่ สวยแน่นอนค่ะ
ห้าสี่สามสอง
เจนและนี่ค่ะโมเดลของเรานั่นก็คือน้องอายนั่นเองนะคะ
โมเดลคนแรกนะคะที่จะได้มาทำสวยที่บราวน์นะคะ
นั่นล่ะ ความสัมพันธ์ระหว่าง อายวราไพริน นางฟ้าคดีฟอเล็ก ทรี ดี และนางพลอยไอยาดาเมียสุดขี้เหร่ของบักกัน ซึ่งกูได้ทำคลิปเรื่องของอาย ไว้ในตอนก่อนหน้านี้ เป็นการตั้งคำถามว่า อายไปทำอะไรในตึกดิไอคอน พอมาถึงคลิปนี้ กูก็จะชี้ให้เห็นว่า สองคนนี้เชื่อใจกันและกันมาก ขนาดเอาหนังหน้าไปฝากไว้กับนางพลอย อายวราไพรินไม่ได้ปกปิดการทำศัลยกรรม แต่ได้ลง ไอ จี ไว้ประมาณสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการลงภาพที่โรงพยาบาลคู่กับนางพลอย โดยนางพลอยได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ความสวยรออยู่ตรงหน้าแล้วนะ sister อายก็ตอบกลับเป็นรูปหัวใจสีแดงสี่ดวง รักพลอยนะคะ อะไรประมาณนี้ ในงานแต่งของฟลุกนาตาลี่แห่งแก๊งบีฮิป อายวราไพรินก็ได้เจอหยาดทิพย์และนางพลอย ซึ่งเป็นแขกงานแต่งของเฮียฟลุกบีฮิป ทั้งสองปลาบปลื้มดีใจกระโดดเข้าหากัน และได้ถ่ายรูปไว้ให้ตำรวจและกูมาตามสืบต่อไป ว่าทำไม นางฟ้าคดีฟอเล็ก ทรี ดี ถึงสนิทกับนางพลอยเมียบักกันที่นอนคุกคดีฉ้อโกง แถมทั้งสองคนก็มีภาพในตึกดิไอคอน มีการชี้ไปที่สินค้าของอีพอลลี่ จากคลิปที่แล้ว และคลิปนี้พสกนิกรก็วิเคราะห์กันเองต่อ ใครรักอาย มึงก็ออกมาปกป้องเองละกัน หากนางมีรายได้จากดิไอคอน หรือเป็นแม่ทีม อันนี้ก็ขอให้ตำรวจมาจัดการ หากกูเป็นอาย แล้วมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ กูก็จะตอบว่า เคยไปพบอีพอลลี่เพราะอะไร เคยไปทำศัลยกรรมกับแก๊งนางพลอยเพราะอะไร ออกข่าวให้มันจบจบกันไป คนจะได้เลิกสงสัย จากนั้นก็ไปให้การกับตำรวจเลย ไม่ต้องรอหมายเรียกหมายจับ คนเราหากบริสุทธิ์ใจ และเคยมีภาพกับบอสพอลลี่และบอสกัน เป็นกูนะ จะรีบให้ข่าวตั้งแต่วันแรก เผลอๆ กูจะติดต่อพี่หนุ่มเลยว่า พี่หนุ่มคะ อายของไปออกโหนกระแสได้ไหมคะ เพราะอายมีข้อมูลอย่างนี้อย่างนั้น เผื่อมีประโยชน์กับผู้เสียหาย อายสงสารพวกเขามาก ข้อมูลของอายอาจมีประโยชน์ต่อรูปคดี นั่นล่ะ กูก็รอมาสองสัปดาห์ อายวราไพริน ก็ยังไม่มีข่าว คลิปนี้ ถึงกูทำเรื่องของอายให้พวกมึงรู้ เราก็รู้กันในวงแคบๆนี่ล่ะ เพราะช่องกูมีไว้แต่งกลอนเล่นๆ มี playlist อาชญากรโลกไม่ลืม เอาไว้ด่าพวกโจร หากมึงไล่ดูคลิปเก่าๆ มึงจะเห็นกูเปิดหน้าพวกโจร เวลาที่นักข่าวเบลอหน้าพวกแม่งออกทีวี จะเบลอให้พวกมันลอยนวลในสังคมไง แทนที่จะทำเหมือนอเมริกา ที่เปิดหน้าเตือนภัยให้คนรู้ทั้งประเทศ จะได้ระแวดระวังตัวและตามล่าพวกมัน ส่วนประเทศไทย ปิดหน้าปกป้องโจร กูล่ะแค้น เลยทำ playlist นี้ เปิดหน้าพวกแม่งเลย ใครคิดว่ากูเกาะกระแสข่าวดัง ห่าน มึงดูก่อน กูทำคลิปอาชญากรมานานแล้ว คลิปนี้มาชี้เป้าการทำศัลยกรรมของแก๊งนางพลอย กูไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นหนึ่งในธุรกิจของนางหรือของเพื่อนนาง อันนี้ต้องให้ตำรวจไปสืบต่อว่าเส้นเงินวิ่งเข้าหานางหรือไม่ ทำไมต้องสืบ คืองี้นะ ใน playlist คดี Forex ทรี ดี ที่อีสิริเป็นคนเล่าเสียงยานยาน ได้ทำเรื่องของแก้มบุ๋มเอาไว้ บริษัทของแก้มบุ๋มก็คือพาคนไปทำหน้า แบบเดียวกับแก๊งนางพลอยนี่ล่ะ พานายอภิรวยไปทำหน้า พาผัวซาร่าคาซิงกินี่ไปทำหน้า พาโบ๊ทกสมะไปทำหน้า พาเจเจเพื่อนเจ้าบ่าวดีเจแมนไปทำหน้า พาตีตีดาราเขาชนผีที่เขาชนไก่ไปทำหน้า บริษัทนี้คือสาขาคือเครือเดียวกับอภิรวย Forex ทรี ดี เป็นการฟอกเงินอีกวิธีหนึ่ง ให้ดูเหมือนว่าที่รวยราวเศรษฐีบ่อน้ำมันซาอุ เพราะธุรกิจศัลยกรรมลวงโลก มันจะได้มีที่มาที่ไปของรายได้ร้อยล้านพันล้าน ต้องสร้างธุรกิจขึ้นมาหลายๆสาขา สร้างพอร์ตการลงทุน นางพลอยจึงมีกิจการซาลอนหลายสาขาในกรุงเทพ เหมือนกับว่ามีเงินเหลือมหาศาล ซึ่งเทคนิคนี้รองซ่าและเจโอ ก็ใช้ในการฟอกเงินเว็บพนัน ด้วยการเปิดผับเปิดบาร์และร้านอาหารญี่ปุ่น จากตำรวจตัวเล็กๆ ก็กลับกลายเป็นพระราชาชั่วข้ามคืน ราวกับไปตีแจ็คพอตที่ลาสเวกัสที่โมนาโก ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นตำรวจที่ทำพนัน เรื่องการทำหน้าของนางพลอยอัยยาดา กูอยากบอกว่าหน้าเดิมของนางนั้น มีเสน่ห์อยู่แล้วนะ ที่กูบอกว่านางสุดขี้เร กูก็กระแทกแดกดันให้บักกันมันเจ็บปวด จริงๆนางไม่ได้ขี้เรอะไรหรอก ความไม่สมบูรณ์แบบเป็นเสน่ห์ของความเป็นมนุษย์ เหมือนดวงจันทร์นั่นล่ะ มีข้างขึ้นมีข้างแรม ดวงจันทร์ในวันที่ไม่ได้กลมเต็มดวงสมบูรณ์แบบ ก็มีความเย็นความงามในค่ำคืนนั้นๆ เหมือนพระอาทิตย์ตกดิน ที่มีเมฆมาบังทำให้เห็นเป็นวงขาดขาดหายหาย แต่กลับงดงามตามท่วงทำนองของจักรวาล นางพลอยไอยาดา ได้ทำลายความงามที่บักกันหลงรัก มันรักพลอยในแบบที่พลอยเป็น ไม่ต้องทำหน้าหรือใดๆบักกันก็ยังรัก แต่นางพลอยอาจได้รับการยุยงจากแก๊งนางนุกนิก ซึ่งคลั่งไคล้การทำศัลยกรรม นางจึงตัดสินใจทำตาทำจมูก หน้าตาของนางพลอยในช่วงเวลาสามเดือนนี้ จึงผิดแปลกดูพลาสติกลวงโลก กูล่ะ เสียดายหน้าเก่าของนาง แล้วพอทำเสร็จ ผัวก็ติดคุกอีก ที่คิดว่าปรับแก้ตาตกจมูกไม่สวย จะทำศัลยกรรมรับทรัพย์ ก็กลับกลายเป็นว่าทำแล้วเสียทรัพย์เสียชื่อเสียงเสียผัว แม่มึงเอ๋ย ใครจะไปทำศัลยกรรมกับบริษัทนี้ มึงก็ใช้หัวแม่เท้าคิดดีๆละกัน คลิปนี้ไปละนะพสกนิกร สวัสดี